ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงคิวของพ่อหนุ่ม หน้ามนคนหน้าหล่อกันแล้วนะจ๊ะ skin ปลุกของอากิระที่ปลุกมาเป็นโจ๊กเกอร์ oh my god คือหล่อมาก คือที่สุดเอฟเฟกต์อลังการ มีเปลวไฟรอบๆฟริวฟริวฟริวเออ หล่อเกินอ่ะคุณนะ แล้วแบบ ฟินๆนะคะทุกคนก็คือ เดี๋ยวเราไปดูรีวิว skin ในแมตช์กันก่อนนะคะทุกคนก่อนไปดูนะคะ เดี๋ยวเราแนะนำร้านเติมเกมนะคะ เออ ที่เราเติมแล้วก็เอา skin นี้มานะคะ เออสบาตายในราคาที่ถูกมาก เออ ก็อย่าลืมไปใช้กันนะคะทุกคน ไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำ ร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน Oh my gosh คลิกเลย Clever Pay Game com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
นี่เลยโจ๊กเกอร์โจ๊กใจ <laughs> แมตช์จัดอันดับเลยค่ะ Oh my god มาค่ะทุกคนเราก็มากดแมตช์ rank กันนะจ๊ะกับ map ความทรงจำของรีโอนาร์ดว้ายของรีโอเออว้าย skin เท่มากคือแบบว้ายผู้ชายหล่อเกินนะคุณนะ เดี๋ยวนะ อี กาลาเทีย โอ้ my gosh เอาเรื่องนะเนี่ยคนเนี้ยช่วยด้วยหนูโดนอีพิการทำร้าย โดนแผลหนึ่ง โอ้ยโอ้ย ไม่ได้จ่ายบาเลยนั่นน่ะ เราจะไม่เข้าที่แคบนะคะ ไปค่ะโกโก้ ว้ายกะละเถื่อนอีเถื่อนอีเถื่อนอีเถื่อน อุ้ยแอนนี่ซับดีมากอ่ะ ไปค่ะไปกันต่อ นางมาฝั่งนี้อ่ะ มีกั้นหน้าต่างปะวะ ไม่รู้สิ ว้ายนางเดินตามมาแล้ว กระเทือกระเทือ เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
หลายรอบแล้วอีสัตว์หลายรอบแล้ว
ไปค่ะไปค่ะ ได้อีกได้อีก ว้ายเกือบตายอีบ้า ว้าย นางใช้บิงลงมาเลยเหรอ นางใช้บิงลงมาเลยเหรอ โอ้ห้องวีอยู่ตรงนี้ห้องวีอยู่ตรงนี้ นางใช้บิงลงมาเลยเหรอ
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ว้ายไม่โดนไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงอ้าย ขอร้องแหละ มีโดนได้ไงไม่โดนได้ไง โดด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 อ้าว ว้ายไม่ทันอ่ะเสียดายเกินนะคุณนะ อุ้ย คือกระโดดแอนนี่ตัวนี้คือหลายรอบแล้วผีไม่พังสักทีอะเมื่อกี้กระโดดทันคือคือ กรีดร้องอ่ะ โอ้ยห้อง วี ไอ พี ด้วยใครจะลงมาช่วยล่ะทีเนี้ย ว้ายหนูขอโทษนะสังคมหนูขอโทษสังคมหนูขอโทษสังคม <laughs> ก็ตรงนี้มันจุกสบายอ่ะหนูขอโทษนะคะว้ายโจ๊กเกอร์ห้องวีค่ะล่าสุด ทหารรับจ้างต้องมาแล้วก็อีกคนหนึ่งต้องไปปั่น ตั้งใจถอดรหัสใช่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 โดนโซนเครื่อง โอ้ยฉ่ำเลยอ่ะจุกฉ่ำปลาบอลไม่เอ่อแล้วทุกคนเออ บ้าเดี๋ยวรอ น่าจะติดไทยโอเค ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ อุ้ยน่าอีบอกเหรอ โอ้โอ้โอ้ น่าอีบอกเหรอ เครื่องจะเตรียมหรือยังเก้าห้าว้ายไม่ทัน นายอีบรอเข้าอีกเฟสหนึ่งฉันเชื่อว่าเธอทำได้วีเจเด็ดเธอทำได้ หวังว่าจะไม่โดนติดเซี่ยวนะ ไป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  บิง ไม่บิงว่ะ มาเลยมาเลย มาเลย มาเลยค่ะมาเลย
อุ้ยนางข้ามมาใช่ไหม มาค่ะมาเลย มาเลย อุ้ยนางมีบิงแล้วทุกคน โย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  วู้ วู้ เธอแพ้แล้วกาลาเทียตาเนี้ย
ปากดีมิสแกน
ว้าย เธอแพ้แล้วนางกาลาเทียออกไปเลยเพื่อนว้าย ฉ่ำเกินน่ะนับว่าจูกห้าเครื่องได้ไหม ก็ได้ <laughs> ฟินน่ะโอ้ยชนะเลยเก๋มากแต่ตายนะ <laughs> คนกระเทียมมาบ่นในแนวคือคือนางบอกว่านางอ่ะแพ้มาสี่ตาแล้วทุกคน แล้วก็คือนางแบบนางน่าจะนอยอ่ะแล้วก็ <laughs> เนี่ยนางบอกว่านางจะลบเกม <laughs> กระเทียมจะลบเกมแบบทุกคนคือ เอ็นดูสู้ๆนะคะน้องกระเทียมเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะโอ้ my god คือจุกฟินเลยจุกกระเทียคือเอ็นดูนางอ่ะมึงเอ็นดูนางอ่ะทุกคนก็คือแบบโอ๊ย จุกคือแล้วคือนางมาจุกจนเครื่องจุดระเบิดตุ้มตามก็คือ แล้วนางก็มาพิมพ์ ฉันแพ้มาสี่เกมแล้วนะ แล้วแบบคนในคนในทีมก็พิมพ์ปลอบนางเว้ย <laughs> แล้วนางก็บอกว่าจะลบเกมทิ้ง น่าตลกเกินนะคุณนะจุกจนผีจะลบเกมอีดอก <laughs> จะบ้า เออคือตลกเกินอ่ะคือเอ็นดูมากก็คือ skin ก็หล่อนะคะมันเป็นการแบบใส่หน้ากากมาแล้วเปลี่ยนจากแว่นเป็นหน้ากากแล้วทุกคนแล้วก็ใส่แบบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกผ้าคลุมเหรอเขาเรียกว่าเสื้ออะไรเออสักอย่างแหละเออมาแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟไฟขึ้นแล้วก็มีตอนปาลูกบอลก็คือมีเอฟเฟกต์ฉ่ำชอบมากตรงนี้แหละก็คือไม่มีประดับก็โชว์ความสวยได้นะคะก็คือมันเป็นเอฟเฟกต์ skin เนาะคือคุ้มค่ามากคืออีบ้า skin หาอะไรจะมีเอฟเฟกต์ตอนปาบอลด้วยเลิศเกิน ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย